เนื่องจากมีคนมาจะมาไล่ฆ่าเลยนะฮะ เนื่องจากก็เอาค้อนมาทุบนั่นเอง มาจากนั้นเราต้องหนี รอทำเตี้ยอะไรอ่ะ
เองลองทำคลิปอันนั้นดิลองทำคลิปลง YouTube อ่ะหนีคนบ้าอะไรคอนทุบอ่ะ
ได้ เออได้ต้องหนีคนบ้า
แล้วก็ลงไม่ได้เนี่ยตอนเนี้ยลงจากรถมอเตอร์ไซค์ไม่ได้เนี่ย
ทุกคน เอาตอนนี้เราก็ต้องหนีคนบ้าก่อนห้ามดูห้ามดูห้ามดูกัน แล้วตอนนี้หนีคนบ้าเดี๋ยวจะให้ดูหน้าตาคนบ้านะเดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวจะให้ดูเอ้ยออกมาดิออกมาออกมา
เดี๋ยวสิเนี่ย
ก็กดออกตรงนี้ตินเนี่ย
ก็กดออกไปแล้วเนี่ย แล้วดูดิเนี่ย กดออกไป50,000 ปีแล้ว
ดูดีๆดิ มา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  เราก็จะมาดูหน้าตาคนบ้ากัน หน้าตาคนบ้าอยู่ตรงไหนหน้าตาคนบ้านเรา หน้าตาคนบ้านเราอยู่ตรงนี้
ไอ้เขาอยู่ไหน
ไม่รู้ อยู่ไหนอะ มันไม่ใช่อยู่ตรงนี้ลงรถมันไม่
เอ้ยมาแล้ว
ไหนเขาดูนะอยู่ไหน อยู่ตรงไหน อย่าเพิ่งฟันนะอย่าเพิ่งฟัน นี่คือโฉมหน้าตาของคนบ้านั่นเอง
เล่นก็จะไปหมอบ แล้วเข้ากัน
เออนี่คือหน้าตาของคนบ้านะฮะ นี่
เองไม่หมอบเองห้ามย้ายที่นะ
อย่าเพิ่งทุบนั้นนี่คือหน้าตาของคนบ้านะนี่ไง ตรงนี้ เราต้องไปแอบตรงไหนก็ได้หรือว่าวิ่งเริ่ม เริ่มเริ่ม
หันหลัง ชึบ
เราต้องหนีคนบ้าไปเรื่อยๆนะอันนี้คือเกมอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่คนบ้ามีข้อดีอย่างหนึ่งคือมีโคโน่ด้วยนะคนบ้าเนี่ย เริ่มเลยเริ่มเลย หน้าตาของคนบ้ามี แบบยังไงอะ คอยไล่ฆ่าคนอยู่เสมอนะคนบ้านะ อันนี้คนบ้าถึงตรงนั้นแล้วนะ แอบแอบกันแอบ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 คนบ้า
เองห้ามขยับที่นะ
ฮะ
เองแอบแล้วห้ามขยับที่ โกงคนบ้า
มันเห็นอยู่ดี
มันจะโกงคนบ้า
มันเห็นอยู่ดีอะมันต้องวิ่งหนีไปเรื่อยๆ เอ็งเห็นบนแผนที่ดิดูดิอยู่ไหนเอ็งรู้เลย
แล้วเขาจะมองทำไมอ่ะ
เอ็งก็รู้ ใครๆก็มองอยู่แล้วอะ หนีไปเรื่อยๆเลย มันมาตรงนี้อาจจะอยู่ว่าได้หรือมั้งไม่รู้เหมือนกัน แต่ตอนนี้เราก็ต้องเดินไปเรื่อยๆนะ โอ้โห
น้อง
มันมาแล้ว โอ้ยโฉมหน้าหน้าตาของคนบ้า
ยังไงนะ ไอเด็กเวนกูไม่จ่ายค่าก๋วยเตี๋ยวกู
ตอนนี้ก็ต้องหนีคนบ้านะ
มึงไม่จ่ายค่าก๋วยเตี๋ยวกู ไอ้บ้า
หนีคนบ้าหนีคนบ้า
นี
หนีค่นบ้าหนีคนบ้า
โดนตีหนึ่งทีคือแพ้นะมึง
โอเคได้
ทำไมขึ้นไม่ได้วะ ขึ้นยังไงเนี่ย
<laughs> ไม่รู้
ขึ้นยังไงวะ
ไม่รู้ไม่รู้
ได้ดิ ตายจะหนีอย่างนั้นใช่ไหม โอเคเลย เอามาดิมาดิคนบ้ามาหาแล้ว อย่าคิดว่าคนบ้าอะไรตามไม่ได้นะเว้ย บ้ามาแล้วจ้า
<laughs> เป็นคนบ้าสิ คนบ้า
ไปหนึ่งที <laughs> ไอเต้นหัวโตไปหนึ่งดอก ตีนอนตีน สูเบ
คือกดยังไงนะถ้าโดนตีกี่ทีนะ
ไม่รู้อ่ะ
เอางั้นโดนตี3ทีแล้วกันตอนนี้ไป1 ทีแล้ว
หนึ่ง
ถ้าเราโดนตีไป1ทีแล้วก็ต้องไป เปลี่ยนไง ต้องพูดให้รู้เรื่องหน่อยไม่ได้พูดแบบพูดถ้ากูโดนตีแล้วนะไม่ใช่ไม่ใช่แล้วแม่งก็ช่องกูบิน
ช่องบิน เองก็พูดไปแล้วไม่ใช่เหรอช่องบินเมื่อกี้ ช่องกูบินไหนก็
เออไม่ได้ยินเนาะเดี๋ยวใส่เพลงทับก็ได้ไงตรงนั้นเออ
แดดแดดแดด เซนเซอร์
เซ็นเซอร์เซ็นเซอร์ แต่ช่องบินต้องพูดแล้วเพราะ เดี๋ยวแม่งติดลิขสิทธิ์กูอีก
แล้ว
คนบ้าก็ไม่ต้องคนบ้าก็ไม่มีวันจับได้แล้วนะ คนบ้าก็ไม่มีวันจับได้แล้วต้องเต้นเต้นหน่อยเต้นหน่อย
สองที
สองทีแล้ว
สองที
โอ้เรียบร้อยแพ้
easy นี่
เอ้ยจี
อ๋อขนาดซื้อสูงซื้อสามที
อ่ะต่อเดี๋ยวนึง ไปเอาห้องอื่นไปเอาห้องอื่นเดี๋ยวไม่หัวโตแบบนี้ทั้งวันเนี่ย
เองเป็นคนบ้า
เราต้องหนีคนบ้าฮะตอนนี้เราก็ต้องกลายเป็นคนบ้าแทนแล้วนะ นี่คือโฉมหน้าของคนบ้านะ ว่าดิ ก็เล่นในกันในโซนเหมือนเดิมนะก็จะสลับกันแบบนี้ไปเรื่อยๆนะฮะ
ไอเดินผ่านฐานได้อะ คือเกือบลงอยู่แล้วนั่นอะ ลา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  ไป
เดี๋ยวไปซื้อแบบ ไปซื้อก่อน โอ้โหยังไม่มีใครเลย
โอ้โหแล้วกลางมุ้งกลางอันนี้ด้วยนะ
<laughs>
กลางมุ้งใส่คนนี้พอดี
นี่เออลืมบอกไปเลย วิธีซื้อค้อนก็มาซื้อตรงนี้นะ เออ
เขาใครๆเขาดูแล้วหมดแล้ว
บางคนเขาไม่รู้ไงเออ อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
ดินนอนดินนรัส
ว่าไปเลยไปเลยวิ่งวิ่ง หนึ่ง นับไปเรื่อยเอ้ยรอไปเรื่อย เริ่ม เริ่ม ต้องตายมาต้องตาย โอ้โห ดูคนบ้าสิ คนบ้าเดินเล่ร่อนไล่ฟัน เอ้ยไล่ฆ่า เป้าหมายอยู่ตรงนู้น เป้าหมายอยู่ตรงนู้นเอ้ย เฮ้ย คนบ้าเมา เอา หายไปไหนมันวะ หายไปไหนมัน
วิ่งจับทันก็สั่งไม่สามสิ วิ่
เออตอนนี้ก็ต้องไล่จับคนบ้าไปเรื่อยๆนะตุ้มตุ้มตุ้ม
คนบ้าต้องไล่จับคนไม่ใช่ไง
เออคนเออเออเออ
ไม่โดน
โอ้ยไม่โดนได้ไงวะเฮ้ย ไม่โดนได้ไงอะ
ไม่ กระโดดข้ามหัวไปหนึ่ง
เอ้ยห้ามขึ้น
ไม่มันขึ้นได้มันไม่ได้กำหนดอะไร
ห้ามอยู่บน เอ้ยอันนั้นมันตีไม่ได้อันนั้นมันตีไม่ได้อย่าดิ เนี่ยอันนี้มันตีไม่ได้
ขึ้นให้ทันดิ
มันตีไม่ได้เนี่ย มันตีไม่ได้
นี่คือวิชาหลอกลวง
โดนไหมน่ะโดนไหม
ไม่โดนเลยเลยจริงๆอันนี้พูดจริง เอาชิปชอบหนึ่งสเต็ปแล้วก็ปั๊บปั๊บปั๊บลงเนินแล้วก็โดดด่างไป
อุ้ยเย่
ปั๊บ ปั๊บ ปั๊บ
หนึ่งที
โดนหนึ่งโดนหนึ่ง
โดนหนึ่งทีนะ
เชี่ยปั๊บ
ไอ้พวกนี้มันเหลี่ยมวะ เราต้องไปแบบ วิ่งได้จับไปเรื่อยๆตอนนี้โดนแค่หนึ่งทีอยู่เลย ชาตินี้จะครบเปล่าก็ไม่รู้ โอ้โห โอ้ผ่านมาอีก
สรรหาทางขึ้นซะเนาะเลยไอ้เติ้ล สรรหาทางขึ้นทางอ้อมทางจุกได้เนาะ
อยู่ไหนวะ
คนบ้าทำอะไรวะน่ะ ไปแล้ว
แอบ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 เราต้องมีการแอบนะฮะ แอบไงก็ไม่รอดแล้วตอนนี้
ไปแอบบ้าอะไรตรงนั้นน่ะ
โอ้ยปวดเหี้ยอะไรวะโอ้ย
อ๋อปืนโลก ตามมาดิครับ ยังไม่โดนนะยังไม่โดนนะ อย่าเริ่มดิคนบ้าคนบ้าชอบขี้รถกางเกงตลอด24
เอ้
ชั่วโมงนะ
ย โดนใส่ร้ายโดนใส่ร้าย เออ
ทำไรอ่ะ
<laughs>
คนบ้ากับคนมีของเท่าเทียมกันคือคน
โดนโอ้ดโดนแค่ทีเดียวอยู่เลยอ่ะโอ้โห
แง่ละคนมันหล่อเท่ไง ชายกลางมันชอบกินขี้ตลอดทุก24 5 โมง
อี
ทุก24.5 ชั่วโมง มาตีให้โดนดิครับ
มันขึ้นไปยังไงวะนะ
ขึ้นได้นะ
ที่ไหนวะ
อยู่นี่ ไปหาตรงไหนอ่ะ อุ้ยนี่ประตูอะไรน่าเข้าไปจังเลย เข้าไปแล้วนะ โอ้ดิสโก้โรงหนังนี้เอง
เข้าไปวะเข้าไปวะ
ข้อเสียคือค้อนมึงจะหายนะไอ้เติ้ล เป็นไงล่ะครับค้อนหายไปด้วยล่ะครับ
สอง สามครบแล้ว
ยังคือเล่น มา
ครบแล้ว
แลกกันมั้งอี
อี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 
แค่นี้หัวก็เท่าเทียมกัน
มาเท่าเทียมกันแล้ว
แต่รู้ไหมใครชนะ เขาไงเขาชนะ
อะไรอะไรเท่ากันเท่ากัน
เขาชนะ เพราะว่าเขาอยู่ได้นานกว่าเอง
เออ
เป็นไงล่ะคนที่
คราวนี้ก็ต้องแบบ
เขาก็เป็นคนบ้า
เอาค้อนเหมือนกัน เอาค้อนเหมือนกันเลย เอาค้อน
นั่นแบบ
ถือค้อนเหมือนกัน
การเล่นเกมนี่คือเหมือนย่อยของไปในตัว
คราวนี้
แบบย่อยเหรียญ
ก็ต้องแบบไปซื้อค้อนมาเหมือนกัน แล้วก็ไปฟันกันเองนะ ใครหมดใครครบ3ทีคือคนนั้นแพ้ แล้วคนที่ ชนะก็ชนะไป เอาง่ายนะก็คือแบบ ตาเนี้ยก็ต้องไป ซื้อค้อน
ดีนานดีโน
สองคน ซื้อค้อนเหมือนกัน
ราซูบิกิ
ก็ มาฟันกันเรื่อยๆใครโดนฟันครบ 3ที
อาซา
ก็ฝ่ายนั้นก็จะแพ้ไปแค่นั้นเอง
ยาซา ยาซา
มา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 
ซูเปกิ ยาซา
ซื้ออยากซื้อ
นาเรรุ
นาเลตรูเอามาก็ชั่วโมงชั่วโมงยอง
เนยูโมชิ ฮัมังอัสคิมุโครา
เอ็งเชื่อไหมใน ในเครื่องเขา
ไอ้ต้นมันชอบขี่รถจริงๆทุกวันแล้วทำไมไม่ซื้อตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ย
ไม่เอาซื้อตรงนี้ดีกว่า
ไกลกว่าอีก
ตรงนี้มีประตูทางเปิดไง ดีกว่า มาเริ่ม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 
รู้ไหมเขาซื้ออะไรมาด้วยอ่ะ เขาซื้อลูกบิดมาด้วย
เริ่มกันทุกคน
ป้า มาแล้วจ้า
ไป
เฮ้ยเดี๋ยวตีคนก่อน
เออดีคนเอ้ย
ตีคนอื่นก่อน เฮ้ยเดี๋ยว
เอาง่ายมาเหมือนมาแกล้งคนก่อน
นี่ครบ 3คน
แกล้งแกล้งแกล้ง
เฮ้ยจะตีเขาทำไมเนี่ย
เออ
นี่ตีเขาครบ3 รอบแล้ว โกงอ่ะ
เอา เอา ตีคนอื่นนี่ต้องตีคนอื่นก่อนเออตีคนอื่น
เฮ้ย เฮ้ยคนอื่นนั่งหัวโตโคตรอ่ะ
โคตรหัวโตเลย ตึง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  จ้า เออใจเย็นใจเย็น โคตรหัวโตอ่ะ โคตรหัวโตเลย เฮ้ย ได้เวลาแกล้งคนอื่น มันเป็นช่วงที่ดี เฮ้ยแกไอเอาไอ้นี่เอาไอ้นี่ไอ้นี่ เอา หายไปไหนวะ
นี่
เออดิไอเอาไอ้นี่ไอ้นี่ เอา ได้ไอ้ตัวผู้ชายนี่ แต่เวลาแกล้งคนอื่นไปด้วยมันจะ
เนี่ยคนเนี้ย
เนี่ยไอ้ตัวไอ้เขาล่าผู้ชายอยู่เองล่าผู้หญิงเลย
เขาไล่ตัวผู้หญิง
อุ้ยอันนี้ไม่ใช่โคโน่วะ มันโกงเหรอเออจริง เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เอาออก
โอ้โห ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ไอตัวนี้ยังไม่โดนเลย Yes
มันขึ้นไปแล้วขึ้นไปตาม
มันออกมันออก
สองหนึ่งสองหนึ่งตัว
ตัวท้ายเนี่ยเอ้ยตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
มันออก
โอ้โหโคตรลำบากอะแบบเนี้ย
นี่เอ้ยเติ้ลมันออกแล้วเข้าใหม่แล้วหัวมันอันนั้นขึ้น
ใช่
เออออกแล้วเข้าใหม่แล้วหัวมันก็ขึ้นอ่ะ
เออว่ะ แต่มันเอาไอ้ค้อนนี้ออกมาได้นะ
อุ้ยเอ้ยตี ทำไปก่อน เฮ้ย
เออ
ทำให้หัวโตเยอะๆ ทำไมหัวมันโตจังวะ
รู้ที่แก้กันแล้วโอ้โหตัวหัวโตเลย เมื่อย นั่งเล่นสักหน่อย เออเก้าอี้นี้ก็ดีเหมือนกัน ยืดคอแม่งเลยเนี่ย นั่งตรงนี้ดีกว่าแต่แม่งไม่นิ่ม ทำอะไรดีอะ